นี่ครับหนึ่งหมื่นบาทนะฮะมีผู้ไม่ประสงค์ออกนาม เก้าพัน บาทแล้วก็จะมี เอ่อ แล้วก็มี อ่าอีกหนึ่งท่านนะฮะโอนมาผ่านทางผมนะครับ ก็จะไปมอบ เอ่อให้กับลุงพลนะฮะแล้วก็ ไปทอดกฐินร่วมกันนะฮะ นี่ครับ ไปแล้วไปแล้ว บุญกฐินวันที่เก้าวันที่สิบนะฮะ อ่าอันนี้อันนี้ฝากผ่านมาร้าน กาแฟกกอก เก้าพัน นะฮะแล้วฝากผ่านผมมา หนึ่งพัน บาทนะเดี๋ยวไปทำบุญร่วมกันนะฮะ
เพื่อที่มีความรู้เขาจะร่วมด้วยช่วยกัน
อ้าว
จ้า
ทำบุญกฐิน ทำบุญกฐินหนึ่งหมื่นบาทลุงพลทำบุญกฐินหนึ่งหมื่นบาทเอาจะไปรับมอบผมพุ่น เอาไง
กำแน่นขนาดนี้มันใช่หรือเปล่า
เนี่ยใช่หนึ่งหมื่นบาทให้เจ้าเนี่ย เอา เอาไป
ป้ารับ
เจ้านั่นละ ไอ้ป้าก็ได้ไอ้ป้า
ก็ไม่ได้สำหรับป้าแค่
อ่ะหนึ่งหมื่นบาทไปเลย
อันนี้จากใครคะจากจากใครนะ
ก็ อันนี้ผู้ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งท่าน
ไม่ประสงค์ออกนาม
เก้าพันบาทแล้วก็ฝากผ่านผมมาอีกหนึ่งพันบาท
ค่ะโอเค
เนาะทำเป็นบุญกฐินร่วมกัน
จ้า
นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เอาไปแลกเนาะแล้วก็ไปไปใส่
ถ้าถ้าไม่มีอะไรเราก็ใส่ไปเลยดีกว่า
ได้ได้ได้ก็ใส่แบงค์พันมาเลยเสียบ
เก้า
เพราะว่า
เสียบเก้าต้น
เดี๋ยว เก้าวัดกับแบงค์พันก็ใส่แบงค์ละพันแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ที่เหลือก็ใส่ซองก็ได้
จ้า
ก็ระบุว่าเป็นช่อง
อ่า
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับอ่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ครับ
เอฟ ซี ช่อง YouTube ของพี่ SunitJo Travel นะครับ ที่มอบเงินหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทแล้วก็
ทำบุญร่วมเก้าวัดนะครับครับผม
กาแฟกกอก นี่นี่นี่กาแฟกกอก
ร้านกาแฟกกอกด้วยนะครับ
เก้าพันบาท
ครับเก้าพันบาทนะครับอ๋อฝากทางนู้น
อ่าใช่
ป้าด้วยเนาะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเคาะอย่าเพิ่งเคาะ อ้าว ว่าไงว่าไงมาเนี่ยมาเนี่ย
ทำบุญค่ะทำบุญด้วยกัน
โอ้ยเลยเป็นดนตรีไปเลยเนาะเจ้าเนาะ
อากาแฟสมทบช่างอีก
ชาจะมา
โดยกาแฟกกอกนะฮะนี่ครับ
เอา ผมก็ช่างนะ
โอ้
ช่างเขาเธอ
หนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
ช่าง เออช่างถ่ายภาพ มันมีมันมีออเดอร์อยู่
ช่างช่างลุงจิมมี่เธอ
ช่างเถอะ ช่างเถอะคนงามขอไปตามตามว่า
มันวางเราบอกหัว
หัวพี่เน่งหนูจะให้พี่กี่อะโพกหัว
ขอบคุณร้านกาแฟกกอกด้วยนะที่เป็นธุระให้นะฮะผ่าน เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามใช่ไหม
ฮะ
เก้าพัน บาทเนาะเก้าพัน
เก้าพันบาท
บาทแล้วก็ทางผมอีก หนึ่งพัน บาทนะนะครับ มอบให้เรียบร้อยนะฮะมอบให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะไป ทำเป็นกฐินนะฮะกองละกองละหนึ่งพันนะนะครับมีจำนวนเก้ากองนะแล้วอีกพันหนึ่งก็จะเอาไป แบ่งเป็นกองกองเป็นย่อยไปเนาะ ขอบคุณนะครับคลิปสั้นๆนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะ
วันนี้แหละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ
ทำไมมา